สวัสดีจ้าทุกคน จะได้ลูกชายสองตัวมา <laughs> กระแตน้อยจ้ะ ถ้าบ่เอามาก็กลัวหนาวตายเนาะจ้ะ จะว่าจิไปจับเขียด ไปเจออยู่กลางถนนเลย คงร้องหาแม่ จ๋าเลยสงสารเลยเอามาเลี้ยง กะว่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็จะเอาไปปล่อยจ้ะ จ๋าไม่กินกระแตนะคะ เพราะจ๋าเคยเลี้ยงแล้วก็ปล่อยไปแล้ว น่ารักมาก สองตัวจ้ะ กำลังหิวจัดจ้ะ จะเอาเปลือกของบัวหิมะจ้ะ มันมีชุ่มน้ำเนาะ แกหิวมากเลย กำลังกินเลยนะ <laughs> เป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเลยจ้า ได้สมาชิกใหม่มาเพิ่มแล้ว ดูดู แย่งกัน <laughs> จะบ่ได้มีเจตนาที่จะพรากแม่กับลูกเขาเด้อจ้ะ คือจ๋าเบิ่งแล้วมันบ่เห็นแม่เขานะคะ เขาฮ้องแบบฮ้องหาแม่อยู่กลางถนนเนาะ ถนนที่จ๋าสิไปจับเขียดนะ จ๋าก็เลยแน่ใจแล้วว่าบ่มีแม่แท้ๆ อะจ้ะ ถ้าลูกเขาจิฮ้องขนาดนั้นเนาะ เหมือนเขาหิวน่ะ จ๋าก็เลยเก็บมา แล้วก็เชื่องมาก จ๋าคงจะหิวจัดนะ กินน้ำจากเปลือกไอ้บัวหิมะจ้ะ คงจะหิวนมเนาะ แต่เขาใหญ่แล้วเด้ เขาแบบมืนตาแล้ว แต่ก็บ่กัดจ๋าเด้ มีฟันแล้ว กำลังตาฮัก อีตั้งชื่อว่าจั่งใดดีน้อนี่ จะเอามาเล่นนำในที่นอน <laughs> เอา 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 หยอกกันละ กินอิ่มแล้วนะ เอ้า <laughs> อันนี้มันเป็นกลางคืน มันบ่ค่อยชัด เดี๋ยวจ๋าสิถ่ายตอนกลางเว็นให้เบิ่ง กินอิ่มแล้วเล่นจ้ะนี่ ตัวนี้ดื้อที่สุดเลยนี่ เอ้า ตอนนั้นนอนหัวก็ตื่นนี่ ตัวนี้ นอนหัวก็ตื่น หัวก็ลุกขึ้นมากิน มีตั้งหลายชิ้นนะ แต่แย่งกันกิน จ๋าเคยเลี้ยงเด้ค่ะ จ๋าเคยเลี้ยง แล้วก็รอด แต่ว่าจ๋าเลี้ยงตัวน้อยกว่านี้ แบบมันตกลงมาจากต้นมะขามอยู่นา จ๋าก็เลยเก็บมาเลี้ยง เป็นตัวเมีย แล้วจ๋าก็เอาไปปล่อยแล้ว ชื่อดีโด้ ตัวนั้นน่ะ จ๋าเลี้ยงได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วมั้ง จ๋าปล่อยไปแล้ว อันนี้เป็นตัวผู้ทั้งสองตัว สิตั้งชื่อว่าหยังดีน้อ จ๋ามักเลี้ยง แล้วจ๋าก็เป็นคนที่บ่กินกระแตเด้อจ้ะ สัตว์ป่า เป็นกระแตนี่จ๋าสิบ่กิน จ๋าว่าเขาน่าฮักดี แย่งกันใหญ่แล้ว ซอยกันตั้งชื่อนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ภาพกลางคืนมันอาจจะบ่ชัดเนาะ กำลังแห่นใหญ่เลย แย่งกันนะ <laughs> เอ้า เอ้า เอาแบบนี้ชัดบ่ ฟังเสียงนะ หันหน้ามานี่แน่ โอ้ย อีแม่ก็เป็นหวัด ลูกชายหันหน้ามาหาแม่แน่ลูก มันสิหิวนมคักเนาะ เบิ่ง หันกิน บ่ได้กินเนื้อมันได้กินน้ำมันเนี่ย เพราะบัวหิมะมันฉ่ำน้ำ <laughs> ซอยตั้งชื่อให้จ๋าแหน่ จ๋าสิชื่อว่าอิหยังดีนี่ บ่าวต้านี่มักหลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจ๋าสิมาอัปเดตให้เบิ่งการเจริญเติบโตของกระแตน้อยเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ กำลังแห่นใหญ่เลย <laughs> ตาฮัก